สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาชมดอกแมกโนเลีย ของคนข้างบ้านนะจ๊ะ นี่แหละจ้าที่เห็นอยู่นี้นะจ๊ะ เขากำลังจะออกดอก เห็นไหมจ๊ะ สวย สวยมากเลยจ้ะ ขนาดไม่มีดอกไม่มีใบก็สวยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยจ้าเพื่อนๆ ส้มก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วนะจ๊ะ วันนี้แดดดีมากเลยจ้า เขาเป็นดอกสีสีม่วงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ กำกำลังแรกเอ่อแรกแย้ม สีม่วงๆโอ้ยถ้าถ้าออกดอกหมดคงจะสวยน่าดูเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ อืม อันนี้ อันนี้นี่จ้ะดอกของเขา สีม่วงๆ อันนี้ยังไม่ออกนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกสัก สามอาทิตย์มาชมตอนที่เขาบานกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ยจ้ะ ส่วนที่ร้านขายต้นไม้ เขาก็ขายดอกแมกโนเลียนะจ๊ะ อันนี้เป็นสีม่วงจ้ะเพื่อนๆ สีม่วงต้นเล็กๆ เขาขายกระถางละ เนี่ยจ้ะ เท่าไหร่ How much was that Ron?
Fifty.
ห้าสิบจ้ะ ห้าสิบปอนด์จ้ะ ห้าสิบปอนด์
Forty-nine ninety-nine fifty, isn't it?
อืม ห้าสิบปอนด์ก็ สองพัน สองพันกว่าจ้ะ ต่อต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นขนาดเนี้ย ก็แพงอยู่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ก็ ดูของชาวบ้านเขาก็แล้วกันจ้ะเพื่อนๆ และแล้ว สามอาทิตย์ให้หลังแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ละจ้า ก็อยู่ ในรั้วส้มเหมือนเดิมจ้ะ นี่ละจ้ะ สี สีม่วงกำลังสวยเลยจ้ะ และช่วงนี้ก็ลมพัดดีจังเลยจ้า กลีบของเขาก็ร่วงตามพื้นนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่เก้าองศาจ้ะ ก็หนาวอยู่ แล้วก็ลมแรง เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันเลยจ้า นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ กลีบของเขาร่วงตามพื้นแบบนี้แหละจ้ะ ส้มต้องเอาเสียงออกจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า ลมแรงมาก ได้ยินแต่เสียงลมจ้ะพัด พัดกล้อง ก็เลยจำเป็นต้องใช้เสียง พากย์เอานะจ๊ะ แต่ตอนอื่นๆก็ใช้เสียงจริงจ้าเพื่อนๆ มีแต่ตอนนี้ใช้เสียงพากย์เอาจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ลมแรงจริงๆเลยจ้า แล้วเ, เวลา กลีบของเขาร่วง ก็เหลือไว้ข้างใน ข้างในก็เป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะเอาให้ชมจ้ะว่า ข้างในเป็นยังไง นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้แหละจ้ะที่กลีบของเขาออกไปแล้ว ดูดูแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาให้ดูชัดๆอีก ที่หนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ กลีบของเขาร่วงหมดแล้วนะจ๊ะที่เห็นอยู่นี่ อันนี้ยังมีกลีบอยู่จ้ะ ลมก็ ยังแรงอยู่จ้ะเพื่อนๆ แล้วใบของเขาก็เริ่มจะแตกแล้วนะจ๊ะ นี่ใบใบของเขาจ้ะ เนี่ยจ้ะ กำลังจะแตก พอดอกร่วงหมดก็ใบก็ออกมาจ้ะ ก็จะสวยทั้งใบทั้งดอก สวยตลอดกาลเลยจ้า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมที่อื่นกันเลยจ้า ส่วนช่วงนี้ก็ถ่ายอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ่ายในดอกไม้สีขาว กับดอก Magnolia สีม่วงเข้มจ้ะ อีกมุมหนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตะวันก็ อยู่ข้างหลัง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนต้นนี้ก็บานเต็มที่เลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ สวยงามมาก สวยงามจริงๆเลยจ้ะ สีชมพูอ่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ งามจน หาคำบรรยายไม่ถูกจ้ะ พอพอดอกของเขา หมดไป แล้วก็
Beautiful, aren't they?
yeah แล้วก็ ใบของเขาก็ออกมาจ้ะ ขอโทษจะมีคนเดินผ่านเขาเลย พูดกับส้มว่าสวยมาก เนี่ยจะพอพอใบพอดอกของเขาหายไป ใบของเขาก็ จะตามมาจ้ะ เป็นสีแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชม ทางโน้นกันเลยจ้ะสีสวยๆสี สีม่วงสีม่วงแก่ๆจ้ะเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็น สีม่วงแก่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ดอกของเขา มีตั้งแต่ ข้างล่างถึงข้างบนเลยจ้ะ สีม่วงแก่ นี่จ้ะ กำลังบานสวย อันไหนที่ไม่บานก็ ตุ่มๆเป็นสีม่วงแก่ๆเลยจ้ะ จ้ะ ส่วนดอกขาวๆนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ก็คล้ายๆกันนะจ๊ะเขาออกดอก เขาออกดอกในช่วงนี้เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวไปชมต้น ต้นใหญ่ๆทางโน้นกันเลยจ้าเนี่ยจ้ะที่เห็นอยู่ ที่เห็นอยู่เนี่ยจ้ะ นั่นก็กำลังบาน สวยงามจ้ะ ส่วนต้นนี้ก็ใกล้จะโรยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ กลีบเขาร่วงเยอะเหมือนกันจ้ะนี่จ้ะ ก็ดอกก็สวยเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆใบของเขาก็กำลัง จะออกมานะจ๊ะ นี่จ้ะ ถ่ายนานไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวกลัวเจ้าของบ้านจะออกมาจ้ะ เดี๋ยวไปชมต้นอื่นๆกันเลยจ้าเพื่อนๆ ส่วนสองต้นนี้ก็ ร่วงเยอะเลยจ้ะดูสิจ้ะ กลีบของเขาร่วงตามพื้นดินนะจ๊ะ อยู่สองต้นด้วยกัน ต้นหนึ่งก็ดอกใหญ่ต้นหนึ่งก็ดอกธรรมดาจ้ะเพื่อนๆ เขาก็บานได้ไม่นาน นี่จ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ ดูดูร่วง ตามพื้นสิจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วเขาก็เดี๋ยวก็แตกใบจ้ะพอแตกใบ ใบของเขาก็เป็นสีเขียว สีเขียวอย่าง อย่างสวยเลยจ้ะใบก็สวย ดอกก็สวยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็ส้มก็ถ่ายจนจนไม่อยากเอ่อกระพริบตานะจ๊ะเพื่อนๆ ความสวยของเขา สองต้นนะจ๊ะต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งดอกใหญ่ต้นหนึ่งดอกธรรมดาจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่า เพื่อนๆคงจะชอบดอกแมกโนเลีย ในประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าโชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า